สวัสดีครับ อยู่กลางแดดอีกแล้ววันนี้เจอกับนี่ครับ Toyota Avanza ติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic ครับ นอกมืดในสว่างมองทางชัดเจนนะครับ เทคโนโลยีการผลิตเป็นนาโนนะครับ ทึบแสงด้วยคาร์บอนลดความร้อนด้วยเซรามิกครับสำหรับคันนี้เลือกใช้รอบคันเป็น บี พี ศูนย์ ห้า นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความทึบนะครับ และความเข้มแสง ค่อนข้างที่จะดุดันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ รอบคันว่ามืดขนาดไหนนะครับ เรามาดูต่อนะครับว่าด้านในนี่ใสไหมนะครับ ทัศนวิสัยเป็นไงบ้างมาดูกันครับ สำหรับด้านในนะครับบาร์หน้าเลือกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บี พี สามสิบห้า นะครับ บี พี นี่คือ Black Panther นะครับ รุ่นของฟิล์ม Maxxma นะครับ พอเรามาดู นี่ฮะ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ ให้ทัศนวิสัยไม่เปลี่ยนแปลงครับ สวยๆเลยแบบนี้เลยนะฮะ คมเข้มครับ ภายนอกดุดันนะฮะสำหรับรถสีอ่อนๆนี่เข้มมากเลยนะครับ ตัดกันดีจังเลยฮะ มาดูในส่วนของการลดความร้อนฮะ ว่าตัวนี้ลดความร้อนได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ฮะทึบแสงอยู่ที่ สี่จุด หนึ่ง สี่จุดสอง นะครับ แสงส่องผ่านได้แค่ สี่จุดสอง นะครับ ประมาณนี้ฮะ ลดความร้อนรวมนะครับ ไอ อาร์ นะครับ แปดสิบหกจุดเก้า นะครับ ส่วนการรังสี ยู วี นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป้องกันมะเร็งผิวหนังกันไปยาวๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือ Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ